ตอนที่ 12 ไขข้อข้องใจจากผู้ปกครอง
คำถามแรกนะครับที่ผู้ปกครองนะครับมักจะสงสัยครับผมว่าเรียนคุมองนานแค่ไหนถึงจะเห็นผลครับ
โอ้โหขออนุญาตตอบข้อนี้แล้วกันนะ
อ่า
Kumon นะครับก็เป็นระบบการเรียนที่เป็นแบบระยะยาวนะอาจจะไม่ได้เห็นผลในเดือนหรือว่า2เดือนนะครับเพราะว่า Kumon เนี่ยเป็นการปรับพื้นฐานในระยะยาวเลยเป็นการฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทักษะต่างๆที่จำเป็นต่อการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับซึ่งจะเป็นรูปแบบในการให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทุกวันเพื่อค่อยๆพัฒนาทักษะของนักเรียนให้ติดตัวไปนะแน่นอนครับว่ากว่าจะพัฒนาทักษะต่างๆนั้นอ่ะจำเป็นต้องใช้ระยะเวลาในการพัฒนาเนาะแต่หากจะให้ตอบคำถามครับว่าเมื่อไหร่ถึงจะเห็นผลเนาะ
อืม
ถ้าคำว่าเห็นผลนั้นครับหมายความว่านักเรียนเก่งขึ้นจากวันแรกที่นักเรียนได้เข้ามาเรียนกับเราได้มาทำแบบทดสอบกับเรานะครับถ้าเกิดว่าถามแบบนี้ครับไม่ถึง2เดือนหรือ3เดือนครับก็สามารถเห็นผลได้แล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคำว่าเห็นผลของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยหมายถึงสามารถทำเนื้อหาที่อยู่ในชั้นเรียนได้อันนี้เราก็ต้องบอกว่ามันก็แตกต่างกันออกไปในกับนักเรียนแต่ละคนใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม
นักเรียนบางคนอาจจะทันชั้นเรียนในถึง6เดือน
ครับ
นักเรียนบางคนอาจจะ9เดือนหรือ12เดือนครับแต่ว่าจุดร่วมหรือว่าจุดที่เราพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยเหมือนกันนั่นก็คือให้นักเรียนของเราครับสามารถเรียนทันชั้นเรียนให้ได้ภายใน1ปี
อืม อืม อ่า
เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทำแบบนี้ครับเป็นคำตอบไหมไม่รู้นะครับ
ครับ
โอเคเพราะเป้าหมายสุดท้ายแล้วครับเราก็สามารถเป้าหมายของเราคือให้นักเรียนสามารถเรียนเนื้อหาในโรงเรียนได้แล้วก็ก้าวหน้าไปเรียนในเรื่องถัดๆไปก้าวหน้าเรียนในเรื่องที่ไม่เคยเรียนเป็น
อืม
ก็
อ่
ต่อไป
คือเนื้อหาที่เกินชั้นเรียนได้นั่นเอง
า
ถูกต้องนะ
นะคะ
โอเค
ก็
ครับ
ครับผม
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆนะคะ ว่าในแต่ละวันที่เด็กๆมาเรียนที่ศูนย์ Kumon เนี่ยค่ะ เด็กๆเนี่ยจะค่อยๆมีพัฒนาการนะคะ หรือว่ามีสิ่งที่เขาทำได้มากขึ้นกว่าตอนที่เขายังไม่ได้เริ่มเรียน Kumon นะคะ
อืม
เช่นนะคะ ก่อนหน้านี้เขานั่งอยู่นิ่งๆไม่ได้
อืม
พอมาเรียน Kumon สักระยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเริ่มนั่งเรียนได้ มีสมาธิที่ยาวนานมากขึ้นนะคะช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น
อืม
โดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องช่วยค่ะ หรือถ้าเป็นเด็กที่เริ่มจากอ่านไม่ได้เนอะก็จะเริ่มอ่านคำได้
อืม
อ่านอย่างมั่นใจ อ่านเสียงดังนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ได้หมายความว่า
อืม
Kumon นะคะ จะเปลี่ยนจากน้องที่อ่านไม่ออกเลย มาอ่านออกได้ด้วยระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ 2-3 เดือนนะคะ
อืม
สำหรับวิชาการอ่านภาษาไทยนะคะ อย่างน้อยนะคะ เราแนะนำว่าต้องเรียนถึงเนื้อหาที่เทียบเท่ากับชั้นเรียนในโรงเรียนของเขาค่ะ ถึงจะเรียกว่าเห็นผลอย่างที่น้องอาร์มบอกเพราะว่าคำว่าเห็นผลในที่นี้นะคะ
อืม
ในความหมายของ Kumon ก็คือ เขาต้องนำไปใช้ที่โรงเรียนได้ก็คือต้องเท่ากับชั้นเรียนที่โรงเรียนเป็นอย่างน้อยค่ะ
เป็นอย่างน้อยเป็นอย่าง
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับที่เบสคิดนะครับก็คือปัจจัยที่สามารถทำให้ระยะเวลาในการเรียนเนี่ย ของนักเรียนเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็คือการให้การดูแลนักเรียนนะครับที่บ้านนั่นเองนะครับก็คือเวลาทำการบ้านนั่นเองเนาะเพราะว่ายังไงแล้วเนี่ยใน1สัปดาห์ใช่ไหมครับนักเรียนจะมาเรียนที่ศูนย์เนี่ยแค่2ครั้งเท่านั้นใช่ไหมครับแต่ว่าจะทำการบ้านเนี่ยที่บ้านถึง5 ครั้งเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมดูแลนักเรียนตอนทำการบ้านตามเคล็ดลับที่เราได้แนะนำไปนั่นเองนะครับผม
อืม 5 ครับ